สวัสดีค่ะภูพิคเมืองหละปูนค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ครอบครัวเล็กๆของเรานะคะ ในวันนี้เราจะมาทำ Sleeping Mask ใช้กันนะคะ วันนี้เราจะใช้เป็นชาเขียวค่ะ ใช้เป็นเจลชาเขียวนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันในคลิปค่ะ ก่อนชมคลิปอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ภูพิคเมืองหละปูนนะคะ เรามาลงมือทำเจลชาเขียวของเรากันเลยนะคะ ในขั้นตอนแรกค่ะ เราจะใส่อะโลเวราเจลลงไปในชามผสมนะคะ 2 ช้อนโต๊ะค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็นชาเขียวค่ะ ใช้แค่นิดเดียวก็พอนะคะ ประมาณปลายช้อนค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็นวิตามิน E oil ค่ะ ใส่เข้าไป 1 เม็ดนะคะ หรือถ้าใครไม่มีนะคะ จะใช้เป็นน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นก็ได้นะคะ จากนั้นนะคะเราก็คนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ ชาเขียวนะคะมีสารต้านอนุมูลอิสระอยู่จำนวนมากนะคะ ช่วยเพิ่มความยืดหยุ่นของผิวต่อต้านริ้วรอยได้นะคะ ช่วยให้ผิวผ่อนคลายค่ะ ปกป้องผิวจากมลภาวะและแสงแดดนะคะ และก็ทำให้ผิวกระจ่างใสอีกด้วยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็หากระปุกเล็กๆมาบรรจุเก็บไว้ใช้นะคะ ในการเก็บรักษาค่ะ เก็บเข้าตู้เย็นไว้นะคะ เก็บได้ประมาณ 3-4 สัปดาห์ได้เลยนะคะ วิธีใช้นะคะ ทาบางๆให้ทั่วใบหน้าก่อนนอนค่ะ ตื่นเช้าขึ้นมานะคะ ผิวก็จะรู้สึกผ่อนคลายนะคะ ผิวเนียนนุ่มชุ่มชื่นอย่างเป็นธรรมชาติอีกด้วยค่ะ ลองทำกันดูนะคะ หากชอบคลิปวิดีโอนี้นะคะ อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ให้ช่องภูพิคเมืองหละปูนนะคะ และถ้าใครมีเคล็ดลับดีๆนะคะ เม้นมาบอกใต้คลิปได้ค่ะ เดี๋ยวเราจะลองทำดูนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ